โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสรุป update นะครับ All Star Tower Defense กันนั่นเองนะครับผมซึ่งใน update นี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มากันที่ตู้ summon นะครับผมโอเคนะครับตู้ special นะครับก็จะมีทางด้านของมาดาระนะครับผม เจ็ด ดาวเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะมีร่าง ห้า ดาว หก ดาว แล้วก็ เจ็ด ดาวนะครับซึ่ง เจ็ด ดาวมี Blessing ด้วยนะครับแล้วก็มี Time Stop นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ใหม่นะครับแล้วก็ตัว rerun นะครับก็จะมีโกคูกับกีฟีดนะครับผมสำหรับตู้ของมาดาระเนาะแล้วก็นะครับตู้ต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของอาคายนุนะครับ S แล้วก็ลูฟี่นะครับ นี่เลยนะครับสามตัวนี้นะครับ rerun กลับมานั่นเองนะครับอย่างต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของทันจิโร่นะครับแล้วก็เมริโอดัสแล้วก็คิริโตะนะครับซึ่งเห็นบอกว่า ทันจิโร่นะครับผมถูก buff แล้วก็ถูก nerf ในเวลาเดียวกันนะครับผมก็คือทันจิโร่นะครับสามารถวางได้แค่ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่าจะบวก damage ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำให้มันอัพถูกขึ้นสำหรับทันจิโร่เนาะแต่น่าเสียดายนะครับผมเพราะว่ามันจะติดเผานะครับทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับไม่สามารถติดแรงได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแล้วก็ตู้ต่อไปครับผมเป็นด้านของคูลเลอร์นะครับผมแล้วก็คาตาคูรีแล้วก็ทางด้านของเดลวาโลนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นกิลกาเมสนะครับตู้เก่าเนาะ ก็เหลืออีกสี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีหรือว่ายังไม่ได้นะครับก็รีบมาสุ่มเนาะสำหรับกิลกาเมสโอเคครับแล้วก็ตู้สุดท้ายนะครับเป็นเพนนะครับผมเพนกับพุชชี่นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ special เนาะพวกตู้ Z นะครับผมก็จะมีทางด้านของตัวละครใหม่มานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้นะครับนี่เลย ซึ่งอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ละนะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับว่ามันชื่ออะไรนะซึ่งมันเคยมีสี่ดาวอยู่นะครับผมตอนนี้ก็สามารถทำเป็นหกดาวได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวละครที่ drop จากอีเวนต์นะครับผมก็ตอนนี้นะครับสามารถ trade ได้แล้วนะก็อย่างต่อไปนะครับเจนอส เจนอสนะครับผมมีให้สุ่มในตู้นะครับผมแต่มันจะมาดึกหน่อยหนึ่งอ่าที่มันมาล่าสุดนะมาครั้งแรกมันมาดึกมากเลยนะครับก็สำหรับใครที่สุ่มไม่ทันนะครับผมก็สามารถที่จะอีโวได้นะครับนี่เลยใช้ห้าตัวนะครับผมแล้วก็อ่า story น่าจะ story โลกหนึ่งมั้งนะโอเคนะครับเมื่อ อีโวก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับไม่มี blessing เนาะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับเป็นทางด้านของเซนอิสึนั่นเองนะครับเซนอิสึรู้สึกว่าจะไม่มีให้สุ่มในตู้มั้งนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นทางด้านของเซนอิสึเข้าตู้เลยนะครับเป็นระดับของหกดาวเนาะเรื่องของ อีโวนะครับประมาณนี้ก็จะใช้สามตัวนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันได้จากไหนนะคิดว่าน่าจะได้จาก raid ใหม่เนาะแล้วก็เซนิสึนะครับผมเท่าที่ไปดูมานะครับเซนิสึมันจะมีทางด้านของ blessing ด้วยนะครับโอเคครับมาดาระนะครับผมของ อีโวก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคซึ่งไอ้ของวัตถุดิบพวกเนี้ยผมยังไม่รู้ว่ามันหาได้ยังไงนะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมถ้าใครมีมาดาระอ่าที่มัน trade ได้นะครับผมตอนนี้ก็สามารถที่จะ อีโวได้แล้วนะครับแต่ใช้ทั้งหมดห้าตัวนั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะ อีโวนะครับผมต้องมีพนักงานทั้งหมดห้าตัวเนาะแล้วก็ เป็นเหมือนดวงตานะครับผมเนี่ยสองอันนะครับแล้วก็ตัว story นะครับโอเคครับเรามาดูกันที่โหมด Adventure กันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะโอเคครับเข้าไปเลยนะครับก็จะมีด่านนะครับ Divine Raid นะครับผมแล้วก็ Demon Raid นะครับผม เอ็ม ทู โอเคนะครับก็จะมีสองด่านนี้นะครับผมแล้วก็ Adventure นะครับรู้สึกว่ายังไม่มีโซนอะไรใหม่ๆนะครับผมยังไม่มีนะแล้วก็อีกด่านหนึ่งนะครับผมมันจะอยู่ที่โลกหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่โลกหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างเนาะโอเคครับมากันที่โลกหนึ่งนะครับผมเมื่อเราไปตรงอ่าโลกสองนะครับผมนี่เลย จะสังเกตได้ทางด้านขวานะครับผมโบลอสได้ทำการเอาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ทำการเพิ่มทางด้านของ Easter Time Raid มานั่นเองนะครับผมสำหรับ Easter นะครับ ก็เท่าที่ไปดูมานะครับผมสำหรับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเอ่อถ้าใครเล่นทันเอ่อเทพเงานะครับผมไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะรู้สึกว่าจะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ได้ตัวละครได้ไข่มานะครับผมซึ่งมันจะแบ่งเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับยังไม่ได้เล่นเลยนะครับก็สำหรับใครที่ลองนะครับผมหรือว่าเล่นแล้วนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือบอกกันได้นะครับโอเคเนาะก็จะมีโอกาสได้ตัวนะครับผมต่างๆนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับด่านที่สามเนาะ ก็จะเป็นทางด้านของอ่าอีเวนต์นะครับก็ลองมาลงกันนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะโอเคครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมเมื่อเรากดมาที่ร้านค้านะครับผมก็จะสังเกตได้ว่ากาชานะครับผมมันได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วเนาะซึ่ง Blessing นะครับผมก็จะมีด้วยกันสามตัวนี่นะครับผมเห็นไหมมันจะมีแปะอยู่ด้านขวานะครับ นี่เลยเนาะก็จะมี Blessing ตัวอะไรบ้างนะครับผมมันก็จะมีบอกอยู่นะแล้วก็ตอนแรกนะครับผมมันจะมีทางด้านของ shop นะครับผมที่มันจะเป็นเอ่อ shop limited นะครับผมเนาะก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเขาจะเอาออกไปแล้วนะครับคือตัวละครนะครับผมที่เอ่อเอาเข้ามานะครับผมมันจะมีสองตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการซื้อก็คือเราต้องมี Robux นะครับแต่ตอนนี้มันหมดไปแล้วนะครับก็จะมีรู้สึกว่าน่าจะชื่อฟรีเลนนะครับผมตัวผมขาวๆนะครับแล้วก็ S นะครับผมก็จะเป็น S ร่างชุดสีดำนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีในอนิเมะหรือเปล่านะครับโอเคก็จะมีสองตัวนี้นะครับผมแต่ตอนนี้เขาเอาออกไปแล้วนะครับผมเพราะว่าน่าจะขายหมดแล้วเนาะโอเคครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือโค้ดนะครับก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันนะแล้วก็ update นี้นะครับก็จะมีแค่โค้ดเดียวเนาะซึ่งโค้ดต่อไปนะครับผมมันจะมาในสัปดาห์หน้านะครับผมหรือว่า update ต่อไปนั่นเองนะครับซึ่ง update ต่อไปนะครับผมคิดว่า Star Pass นะครับจะถูก reset แล้วนะครับสำหรับใครที่เอ่อยังฟาร์มไม่ถึงขั้นร้อยนะครับผมแนะนำว่าให้รีบฟาร์มนะครับผมเพราะว่าเอเลนกับยูมิวนะครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าตัว Star Pass นะครับผมน่าอาจจะเป็นกรนะครับผมกรกับคิรัวนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นเจ็ดดาวหรือเปล่าเนาะแล้วก็ทางด้านของทรังนะครับผมก็ยังไม่เข้ามานะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเนาะซึ่ง เรื่องเรื่องรีวิวตัวเนี่ยผมอาจจะลงช้าไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมขอเวลานะครับผมไปทำตัวละครนะครับผมทุกตัวนะให้ครบก่อนนะครับผมพอครบแล้วนะครับผมก็จะไล่รีวิวนะครับผมอาจจะรีวิวช้าหน่อยนึงนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากดูรีวิวก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้เร็วแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ